สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านเข้าสู่ CHAOPHYA Channel กับผมเจมส์ CHAOPHYA นะครับ และสำหรับในวันนี้นะครับ เราก็อยู่กันในสปีน่าศาสตร์ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนอุปกรณ์สักครู่นะครับ มาใช้เป็นตัวธนูฟาร์มนะครับ จุดที่เราจะฟาร์มกันในวันนี้นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับเมืองโซเฟีย ซึ่งจะ นี่นะอยู่ห่างกันแค่นี้เองนะครับ เป็นที่ราบรีนอมนะครับ แล้วตัวที่เราจะล่าก็คือคิจิมูนะครับ มาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับเราก็จะใช้เวลาสัก พักหนึ่งนะครับในการฟาร์ม ฉะนั้นผมจะ speedrun ไปแล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาเช็คราคาในบอร์ดกันนะครับ ที่เราวางขายไว้นะ นี่นะครับไม้คิจิมูนะครับกองหนึ่งนะครับ ตั้งราคาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาเก็บออกกันนะครับ อันนี้จากคลิปที่แล้วที่เราลงไปมีคนมาถามว่าคนซื้อไปทำอะไรนะครับ ก็ของส่วนใหญ่จะเป็นของที่สายช่างนะครับ เอาไป craft item เพื่อ up level ช่างนั่นเองนะ โอเค หากชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย